ตูด อ่ะดึงตูดดึงตูด
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างพลายมิ่งมงคลน้อยนะครับผมกับคุณแม่หางดีครับ วันนี้ก็ ปล่อยให้เสี่ยมิ่งออกมาเดินเล่นครับ มาแล้วมาแล้ววันนี้ ปล่อยเล่นเลยสิไปทางไหนบุนี่ เบิ่ง ยางโอ้ยอ้อมบ้านดู คุณแม่เรียกแล้ว โอ้โหดูครับ
แม่เรียกนี่รีบเลยเหรอ
คุณแม่เรียกรีบวิ่งเข้าไปหาแม่ดิ แม่เจ๊ไปโยนสับปะรดให้สักหนึ่งต้นหน่อย
ยังครับแม่เอิญผมไม่ยังแม่
คุณแม่เรียกครับเมื่อกี้ ได้ยินเสียงคุณแม่เรียกเรียนเป้าเลยเมื่อกี้
แม่คุณแม่
โอ้โหดูสองฝั่งเลยคุณแม่อึ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้โหออกเดินเล่นครับ สำรวจบริเวณนอกบ้านก่อน ดูน้องมิ่ง มื้อนี้บ่มีผู้ใดมาเล่นกับหลาหลายคนเลยว่ามื้อนี้ วันนั้นพ่อปอมาก็มีพี่เสือพี่สิงห์นะครับมาเล่นด้วย สงสัยวันนี้ไม่ว่างนะมั้งพี่เสือพี่สิงห์ เนี่ยสิไปเล่นน้ำอีหยังเนอะ ถอยถอยถอย เมื่อคืนก็มีฝนตกมาครับ หน้ามาขังบวงนี่ถอยมาถอยมาถอยมิ่ง ถอย ถอย มามา ไปเจ็บสู้แรงเสียมิ่งเสียมิ่งไหวไหมเอาอึดอึดเอา เอา อึด เอ้ยสู้ไม่ได้ดอก
โอ้ย
ล็อกข้อกลับไปเลย
นี่
เออไปแล้วถอยถอย ไม่เจี๊ยบนู่นไปฝั่งนู้นเร็วๆโอ้ใส่เสื้อแดงมาอีกอุ้ยระวังเด้อ วิ่งหนีเสียมิ่งทันมันนี่เสื้อแดงนี่ กระทิงน้อยได้นี่
เก็บกิน เก็บกิน เขาก็กินเหรอ
เอาเขาให้ป้อนไหม เขาให้ป้อน
โอ้ยกินเองก็เป็นบ่ ฮะ
ป้อนเขาก่อน
กินเองว่าเป็นบ่มิ่งเอาวะมาปั่น
เอางอนเนาะ ให้ป้อนเนาะ
อ่ะปากดีจะป้อน
ออกไปเล่นแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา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 เบิ่งเบิ่ง บ่ยอมเลยวะ เขาห่มไม่เหรอครับเบิ้ง เขาห่มหรือสิร้อยไปใส่บุนี่เอ๊ะ
ไปใส่
ที่ไปใส่ดูครับ เดินออกมาหน้าบ้าน <laughs> มั่วรีวะ ถอยไป
ผมจะเป็นขี่บ่ ผมจะเป็นขี่บ่
เบิ้ง ไม่เจ็บเลยจับกลับไปได้ไหมนี่ ดูคุณแม่ก็ยืนกินสับปะรดเสยตุ๋ย เบื่อนลูกไส้เลยเมื่อกี้เอื้อนลูกไส้เป็นยังบ่สงสัยบอกว่าจะดื้อหลายเนาะเมื่อกี้เอื้อนไปไหม
ฮะยาย
เบิ่งมานอนเล่นหน้าบ้าน
ผู้ใดเปิดเพลง
เสียงใครเปิดเพลงนี่ ไม่ใช่จะติดลิขสิทธิ์วะนี่เพลงนี่ไหม
มาเปิดให้หยังฟังกันเลย
ดูตูดไปเข้าไปกลับ เฮ้ยไม่เจ็บดูเตรียมวิ่งแล้วนะดูหางชี้ดิ สงสัยมักหน้าบ้านว่ามาเล่นขี้ดิน เอา แม่ในคอก เสี่ยมิ่งก็เดินเล่นครับ ออกมาเล่นไกลโพด เฝ้าเลยนี่เดี๋ยวเรียนไว้ไปหา พอไพ่ยังก็ไพ่ทองเงินบ่ เอิ้นนั่น เอา เอ๊ะ
มันจะไปทางคุณนั่น
โอ้โหมึงกี่ตุ่มเอาไปเจ็บถ่ายดิเดี๋ยวพ่อบอจับมิ่งเข้าคอกก่อน ไป
ดันตูดดันตูด
เลี้ยว เบิ่งเรียนกี่ตุ่ม โอ้เอา เรียนกี่ตุ่มเบิ่ง เจ๊กี่ตุ่มใช่ไหมเปลี่ยนไปเลยวะ
จะไปไหนวิ่งหยุด
เอา
ไปทางนี้ดิ
โอ้โห รถไฟ
วิ่ง
ยืมเนาะ เข้าไปนี่ ไป
แสสำนันผมมายานดอกพ่อเป้า
ตีดากแบบนี้เลย เอาไปตีดาก ฮะ ไปครับพี่
รองเท้าก็มาใส่พ่อเปานี่
ไม่
ไปหาคุณแม่ไปเดี๋ยวคุณแม่เรียกอีก
ใส่เกลือบ่ได้เดี๋ยวเรียนมาท่าน เบิ่งบ่ยอมไปอีก โอ้ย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  ไปไหน ไปไหน โอ้
อู้
ถูสลดสะเทียนเลย ไป เบิ่ง เอา เบิ่งบุกพาบุกแยงเบิ่งไป โอ้ย คุณ นอนเกียกเลยวันนี้ เอา เบิ่ง
ผมชอบผมชอบ
ปลาหลาบเบิดเลย
<laughs> ผมชอบปลา
คุณ เอาแล้ว เอา โอ้ย มิ่งมามิ่งมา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 มิ่ง มิ่ง เหี้ย
โอ้โห
คุณไปนอนเฝ้ารถเลย
<laughs> ถูละ
ไปนอนเฝ้ารถเฉย
เอา
เอา
เฮ็ดอีหยังสั่น
นี่อย่างมานอนอย่างอยู่นี่ละบาดนี่
โอ้ย จังได๋เป็นตาสั่งแต่
ตีดากให้จักบาท
ช้างอะไรน่าซังน่ารักน่าชังจังเลยเนี่ย
ตีดากกันหน้าวะ ขั้นแขว เว้ย มานอนปลาหลาบเบิดดู สงสัยมันละ
คุณแม่ไปขึ้นรถกับพี่ดาวคุณแม่
ไปขึ้น ไป
มึงนี่คิดดูอีกแล้วมึงมาพี่
ไป
มา
มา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  ไปแล้วไปแล้วระวังระวังระวัง เฮ้เฮ้จะไปเขาทั้งปีกับอันนี้ โอ้ จ้ามากเลยได้ออกมาเล่นนี่ เริ่มคึกแล้วที่แรกว่ามันเรียบร้อยไป เอาไปเอามานี่ โบเมียนวะ คึกแห้งวะ อีดากสร้างมัน ขั้นเขียวฝากตีตู่ได้นะครับผม จับ แงก แงก
<laughs>
เสียวดากเสียวดากเสียวตูดเสียวตูด แงก ปูนไปไปไปเบิ่งเขาเย็นอย่างกันเสียงทั้งหมดไปไปไปนี่มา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 เขาลงไปเบิ่งสิมาบ่ยิงมามิ่ง ยิง ยิง มา มาพี่ มาเลยมา
เมียง เออคุณแม่เอิ่นแล้วไปใส่นอกไปหาคุณแม่ <laughs> เล่นตมเล่นตม
โอ้ยมึง นี่มาวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งมา โอ้ย มา มาพี่ มา เอา
ไปหาแม่ดีกว่า
บ่ไป ปุ่นไปกัดไงเลย
เปล่า
เอา มา นี่มา เฮ้ย นี่ มา เฮ้ยอุ้ย เอาไปปีนเนี่ยนะ
เบิ่งมันของไทยหมดละแม่มันน่ะพ่อเลยเด้อ
มา
<laughs> คุณแม่กินจนพุงออกหมดแล้วนี่โอ้
ลูกเปียแต่มั้งข้างนี้นี่ตัวนึง
<laughs> สงสัยเหลือแฝดมิ่งอยู่ข้างในอีกหรือมั้งนี่คุณแม่
นี่ตัวนึง โอ้ย มา มา เดี๋ยวเรียน
ดึงตูดดึงตูด อ่ะดึงตูดดึงตูด <laughs> โอ้ยเนาะผมเลยสิลมพอเปานี่
มา มา อุ้ย โอ้ย กี่ทีแล้ว
มาพี่มาพี่มาพี่มิ่ง
มามิ่งมิ่งนะมิ่งมิ่ง มิ่ง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่
จะเฮ็ดเสียงอิหยัง
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมลากันนะครับ สวัสดีครับ มา